ข่าวภาคเที่ยงวันนี้นะคะเราก็ได้มีการรวบรวมบรรยากาศการทำบุญของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะเพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเดี๋ยวเราขึ้นกันไปที่ไปดูบรรยากาศที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนนะคะโดยบรรยากาศค่ะที่บริเวณหอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์พุทธศาสนิกชนอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะก็ได้มีการร่วมกันจัดพิธีตักบาตรเทโวโรหณะเนื่องในวันออกพรรษาค่ะเพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมโดยนายบุญเลิศปูรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้นำพุทธศาสนิกชนตักบาตรพระสงฆ์ เก้าสิบเก้า รูปที่เดินลงมาจากหอคำหลวงท่ามกลางบรรยากาศยามเช้าแล้วก็ทัศนียภาพที่งดงามค่ะ ลงกันไปในพื้นที่ภาคใต้อย่างที่วัดเมืองยะลานะคะนายสามารถวราดิสัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็นำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะเนื่องในวันออกพรรษาเพื่อสืบทอดประเพณีสำคัญทางพุทธศาสนาอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนที่หน้าหอพระพุทธสิหิงค์อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะประชาชนหลายพันคนร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันออกพรรษาซึ่งมีพระภิกษุสงฆ์จำวัดต่างๆในพื้นที่จังหวัดชลบุรีออกบิณฑบาตจากที่บริเวณหน้าหอพระพุทธสิหิงค์ไปจนถึงตลาดทรัพย์สินรวมระยะทางทั้งหมดก็ห้ากิโลเมตรนะคะ โดยนายอดิศักดิ์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะก็ได้นำข้าราชการประชาชนและก็นักท่องเที่ยวร่วมทำบุญตักบาตรเทโวเนื่องในวันออกพรรษาแล้วก็งานไหลเรือไฟที่จังหวัดนครพนมด้วยหลังจากที่ได้ชมมหกรรมไหลเรือไฟไปเมื่อค่ำวานนี้นะคะ เช่นเดียวกับพุทธศาสนิกชนที่จังหวัดราชบุรีค่ะก็ร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน ยี่สิบหก รูปที่วัดมหาธาตุวรวิหารโดยพระธรรมปัญญาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดราชบุรีก็ได้แสดงสัมโมทนียกถาและกล่าวคำถวายพระพรขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วส่วนชาวไทยและก็ชาวเมียนมาในจังหวัดตากนะคะที่นับถือศาสนาพุทธก็ร่วมกันทำบุญตักบาตรโดยมีพระสงฆ์ไทยเมียนมาที่เดินทางมาจากจังหวัดเมียวดีออกมาบิณฑบาตทำให้บรรยากาศภายในตัวเมืองอำเภอแม่สอดแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดนะคะก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนจำนวนมากทีเดียวค่ะ